สวัสดีครับทุกๆคนมาอีกแล้วครับ เครื่องนี้เจออยู่แล้ว SCB โอนเงินไม่ได้เนี่ยผมจะพามาดูเข้าไปตั้งค่านะทุกคน เข้าไปตั้งค่า แล้วก็ไปพิมพ์คำว่าแถบอัจฉริยะ เราจะไปปิดไอ้แถบอัจฉริยะเราโอน นะ ไม่ใช่เนาะตอนนี้อันนี้แถบสถานะนะผมเข้ามาผิดทุกคนออกไปก่อน ตัวนี้ไม่มี กดออก แถบอัจฉริยะนี่ด้านล่างนี่แหละทุกคนปิดไป นะ ไปแล้ว นี่เลื่อนออกไปเข้าแอปดู เดี๋ยวให้ลูกค้าโอน ตอนนี้ลูกค้ามาทำสดๆร้อนๆเลยทุกคน พี่โอนเลยถ่ายไว้ให้ FC เราได้ดูด้วยว่าได้หรือเปล่า
ได้แล้ว
เรียบร้อยไหมพี่
ได้แล้ว
อนุญาต